ข่าวข่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ไม่น่าพลาดนะแบบนี้แมนยูจ่อขยายสัญญายืมตัวของโอเดียน อิกาโร่แล้ว โดยสื่อดังเมืองผู้ดีที่ผมตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้คุยกับทางเซี่ยงไฮ้เซินหัวลงตัวแล้วในการยืมโอเดียน อิกาโร่คนนี้มาใช้งานต่อในซีซั่นหน้าจนถึงต้นปีเลยทีเดียว โดยทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานมาว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับทางเซี่ยงไฮ้เซินหัวสโมสรในลีกจีนนะฮะถึงเรื่องการยืมตัวโอเดียน อิกาโร่กองหน้าชาวไนจีเรียคนนี้มาใช้งานต่อหลังเจ้าตัวจะหมดสัญญาการค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยอิกาโร่คนนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจตั้งแต่ย้ายมาจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยทำไปแล้วทั้งหมด สี่ ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ แปด นัดส่งผลให้โอเล่กุนนาร์โซชานะฮะกุนซือของปีศาจแดงต้องดึงตัวเขาไว้ใช้งานต่อไปหลังพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องจบช้ากว่ากำหนดเพราะว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง โดยรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยืมตัวอิกาโร่ต่อไปนะฮะจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นค่อยกลับไปเล่นให้กับทีมแดนมังกรหมายไชนีสซูเปอร์ลีกเตรียมกลับมาเปิดฤดูกาลใหม่ในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วก็ตามนะฮะทั้งนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจะกลับมาเริ่มต้นเตะกันต่อตั้งแต่วันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ หรือประมาณอีก สอง อาทิตย์นะครับผมซึ่งนะฮะจะมีการแข่งขันกันอยู่ สอง คู่ ซึ่งเป็นเกมตกค้างระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอลและก็แอสตันวิลล่าพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก่อนที่โปรแกรมตามปกติของทุกคู่ในสัปดาห์แรกนั้นจะไล่เตะวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนถึงวันจันทร์ที่ สอง มิถุนายนนี้เลยก็ว่าได้ครับ เป็นว่างานนี้เจฟรัศมีแขของเรานะผมไม่เหงาแล้วนะฮะมีเพื่อนร่วมคุยนะครับผมเพราะว่าพี่แกจะได้ต่อสัญญากับทางแมนยูนั่นไงครับต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการในวันไหนนะครับผมต้องรอรุ้นกัน เราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เฮ้ยแมนยูหรือเปล่าเนี่ยกลางเทพลาลิก้าพูดเองเปิดตัวทีมใหม่ในอีกสามวัน โดยลุ้นกันไปอีกครั้งนะผมเมื่อสำหรับแฟนบอลนะผมหลังล่าสุดมีแข้งตัวท็อปของทีมยักษ์ใหญ่ในลาลิก้าสเปนที่ออกมาแจ้งผ่านโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการมาว่าเขาจะเปิดตัวนะผมก็ต้นสังกัดใหม่อย่างแน่นอนในอีกสามวันข้างหน้านี้เตรียมรับชมได้เลย โดยแฟนทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับผมถึงคราวลุ้นตัวโก่งกันอีกครั้งโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังล่าสุดกองกลางคนดังของทีมชั้นนำในศึกลาลิก้าสเปนรายนี้ได้ออกมาเปรยผ่านโลกโซเชียลมาว่า กำลังจะเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ในอีกสามวันข้างหน้านี้ทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆนานานะฮะว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นแค่เรื่องหยอกกันขำๆหรือเรื่องจริงจังกันแน่ โดยนักเตะคนดังกล่าวที่ว่านี้ก็คือซาอูล ยีเกสนะฮะกองกลางคนดังของทางแอตเลติโกมาดริดนะผมที่มีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมมาโดยตลอดโดยล่าสุดเจ้าตัวได้เผยเรื่องนี้ผ่านทวิตเตอร์โดยระบุว่าผมอยากจะแจ้งเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งให้ทุกคนได้ทราบนะมันเป็นเรื่องต้นสังกัดใหม่ของผมและผมจะแจ้งให้ทุกคนทราบโดยทั่วกันในอีกสามวันข้างหน้านี้ โดยผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แฟนบอลทีมต่างๆคาดเดากันไปเรื่อยนะฮะว่าทีมดังกล่าวนั้นคือทีมใดโดยเฉพาะแมนยูซึ่งตกเป็นหนึ่งในทีมที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับซาอูคนนี้บ่อยที่สุดแล้ว แต่ก็มีกระแสอีกฝั่งหนึ่งนะผมคาดเดากันว่านี่อาจจะเป็นแค่แคมเปญหลอกเล่นๆหรือเปล่าที่ซาอูอาจจะทำร่วมกับสปอนเซอร์เจ้าใดเจ้าหนึ่งแค่นั้นเอง อ่าผมเป็นว่างานนี้นะฮะถึงว่าหลอกหรือว่าจริงนะผมก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยครับต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะในอนาคต เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เผยรายชื่อบรรดากองหลังตัวกลางที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีค่าคะแนนเฉลี่ยดีที่สุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันเลยทีเดียว โดยเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะผมจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้หลังจากหยุดการแข่งขันไปอย่างยาวนานตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะได้กลับไปรับชมความมันกันอีกครั้งนะฮะวันนี้เราเลยขอหยิบประเด็นเกี่ยวกับบรรดากองหลังที่ว่ากันว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างมากไม่แพ้พวกนักเตะแนวรุกกันเลยทีเดียวและที่เราจะพูดกันถึงก็คือ ห้า นักเตะกองหลังตัวกลางที่มีค่าเรตติ้งหรือค่าเฉลี่ยและความสามารถที่ดีที่สุดนะฮะในฤดูกาลนี้ก่อนที่ลีกจะหยุดการแข่งขันไปจะเป็นใครกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ เริ่มจากนะผมคนที่หนึ่งนะฮะก็จะเป็นเฟอร์กิลฟันไดนี่คือกองหลังที่ว่ากันว่าแกร่งที่สุดนะครับผมและก็เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกหรือเอาจริงอาจจะเก่งที่สุดในโลกไปแล้วปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์คนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เข้ามาช่วยระดับเกมรับของทางลิเวอร์พูลให้เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นและยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นอย่างมากเลยนะฮะช่วยให้ทีมเสียประตูไปแค่ ยี่สิบเอ็ด ลูกเท่านั้นทำสถิติน้อยที่สุดในเวลานี้และกำลังจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ที่สำคัญซีซั่นนี้ฟานไดค์ลงเล่นให้กับทีมทุกนาทีในศึกพรีเมียร์ลีกไม่มีแม้แต่การพักแต่อย่างใดถือว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นวินรีโบลี่จากวูฟแฮมตัน หลายคนนะผมยังสงสัยเมื่อเห็นชื่อของโบลี่คนนี้เข้าป้ายมาเป็นอันดับสองแต่ถ้าดูในรายละเอียดแล้วเจ้าตัวลงสนามให้กับทีมในซีซั่นนี้ไปแค่ สิบสาม นัดเท่านั้นนะฮะทำให้ค่าเรตติ้งจึงออกมาสูงกว่าแนวรับคนอื่นๆแต่กระนั้นผลงานของเจ้าตัวก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วเพราะในจำนวน สิบสาม นัดที่ลงสนามเขาสามารถช่วยให้ทัพหมาป่านะฮะสามารถเก็บคลีนชีทไปได้ถึง เจ็ด เกมด้วยกัน จนทำให้ต้นสังกัดมารั้งอันดับที่ หก ของตารางคะแนนและก็มีลุ้นทำอันดับไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าอีกด้วยนะฮะ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นโจโกเมสของลิเวอร์พูล กองหลังทีมชาติอังกฤษยกระดับฝีเท้าขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมจนก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับแรกของลิเวอร์พูลแม้หลายคนจะมองว่าที่ทำผลงานได้ดีนั้นเพราะมีเฟอร์กิลฟันไดค์คอยช่วยเหลือแต่จากผลงานที่ออกมาก็ต้องยอมรับว่าโกเมสคนนี้พัฒนาการเล่นขึ้นมาอย่างโดดเด่นเลยนะฮะแม้ว่าอาจจะหลุดจะมีจังหวะหลุดบ้างเล็กน้อยจังหวะพลาดอยู่บ้างเล็กน้อย แต่เจ้าตัวก็ยังถือว่าเป็นปราการหลังแนวหน้าของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กันเลยนะครับ ต่อมานะผมเป็นคนที่สี่นะฮะก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั่นเอง การที่ปีศาจแดงนั้นผมยอมทุ่มเงินมหาศาลกระชากตัวแม็กไกวร์คนนี้มาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกนั้นถือว่าคุ้มค่าที่สุดและแก้ปัญหาที่ถูกจุดยันอย่างมากเลยนะฮะแม้ว่าเวลานี้ทีมอาจจะยังไม่อยู่ในอันดับที่ควรจะเป็นแต่การที่ทีมได้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษมาเสริมทีม ก็ช่วยยกระดับเกมรับของเขานะฮะให้ดีขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วเป็นอย่างมากเห็นได้จากฟอร์มการเล่น สิบเอ็ด นัดล่าสุดก่อนที่ลีกจะหยุดการฟาดแข่งกันที่แมนยูชนะไปได้ถึง แปด เสมอ สาม ไม่แพ้ใครเลยและเสียไปเพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้นเอง และคนซ้ายเป็นคนที่ห้านะผมก็จะเป็นเจมส์ทราคอฟสกี้ของเบิร์นลีย์ โดยเป็นอีกหนึ่งกองหลังจากทีมเล็กที่เข้ามาติดโผใน top five นี้นะฮะ แม้ว่าผลงานของเบิร์นลีย์นั้นจะตกลงไปจนทีมหล่นไปอยู่ตรงกลางตารางนะฮะแต่ว่าผลงานส่วนตัวของทราคอฟสกี้คนนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะเป็นหัวใจสำคัญให้กับแนวรับกับทีมอย่างต่อเนื่องและกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ก็โดดเด่นมากในลูกกลางอากาศและจากสถิติการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบหก นัดเจ้าตัวยังสามารถเคลียร์ลูกอันตรายได้ถึง ห้าจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมเลยทีเดียวทำให้ค่าเฉลี่ยของคะแนนเจ้าตัวจึงค่อนข้างจะสูงกว่าคนอื่นๆเขา นี่ก็เป็นการพูดถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟนะผมหรือว่ากองหลังที่เก่งที่สุดนะฮะใน ห้า คนนี้ ของซีซั่นพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าเก่งจริงๆนะผมแมนยูของเราก็ยังติดโผกับเขาเข้าไปด้วยถือว่าไม่ธรรมดานะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์คนนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีรุกม้าลายสนใจดักราสและพ่วงเดมิเรามาด้วย โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเกิดเกมรุกทาบทามดักลาสคอสตานะฮะปีกบราซิลและยังสอบถามราคาของเมรีเดมิรานะฮะกองหลังตุรกีซึ่งเป็นสองนักเตะของจูเวนตุส โดยทางตุโต้สปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานมาว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อคว้าตัวดักลาสคอสตามาเสริมทัพ ริมเส้นในฤดูกาลหน้าโดยที่ต้องแย่งตัวกันกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ให้ความสนใจเช่นกัน อย่างไรก็ตามรายงานข่าวระบุว่าผีแดงนะฮะจะมีภาษีที่ดีกว่าถ้าเปแอสเชแต่งตั้งมาสซิมิเลโน อาริกีเข้ามาเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ของทีม ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสอบถามถึงโอกาสในการคว้าตัวเดมิราวนะฮะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติตุรกีอีกด้วยเพราะประทับใจฝีเท้าของกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ที่ปัจจุบันนั้นรักษาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกอยู่ซึ่งคาดกันว่าซีซั่นหน้าจะต้องเจองานหนักขึ้นไปอีกเยอะนะฮะ กับการแย่งตำแหน่งตัวจริงร่วมกับเรโอนาร์โด โบนุชี มัตไทเดริก จอร์โจ คิเอรินี ดานิเอเร่ รูกานีโดยก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นผมต้องการเปาโรดิบาล่ากับมิราเลมเพียนิสเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขายปอลป๊อกบากลับไปให้กับจูเวนตุส แต่สองนักเตะคนดังไม่อยากจะย้ายทีมจะมีความเป็นไปได้ที่ผีแดงจะต้องมองหาตัวเลือกใหม่ๆนั่นเองอ่าแล้วผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าผีจะรุกม้าลายจูเวนตุสนะฮะจริงหรือไม่นะครับต้องรอลุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เหลืองอร่ามเลยเหรอเนี่ยอดีตสตาร์ผีเล่าเหตุการณ์ห้องแต่งตัวจมกองอึ โดยดีกุนซือชุดแดงของปีศาจแดงเผยครั้งหนึ่งนะฮะห้องแต่งตัวของทีมเต็มไปด้วยอุจจาระก่อนที่ทีมจะลงทำการแข่งขัน โดยทางอัลเบิร์ตมอร์แกนอดีตคนขับรถและก็คนดูแลชุดแข่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเผยครั้งหนึ่งห้องแต่งตัวของสโมสรเคยเต็มไปด้วยอุจจาระนั่นเอง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สนามแซมฟอร์ดออฟไฟนะฮะในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบ ซึ่งปีศาจแดงมีโปรแกรมบุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ โดยเขาได้บอกว่าเราไปถึงสนามแล้วก็มีหยดน้ำตกลงมาพวกเขานะที่ซันเดอร์แลนด์นั้นต้องหาถังน้ำมารองพวกเขาบอกว่ามีรอยรั่วบนเพดานห้องแต่งตัว นักเตะพร้อมจะลงเล่นและพวกเขาก็เดินรอบถังน้ำใบนั้นผู้จัดการทีมนั่งอยู่ตรงมุมห้องเหมือนเคยเขาคุยกับทีมเสร็จตั้งแต่ที่โรงแรมแล้วเขากำลังนั่งอ่านหนังสือโปรแกรมอยู่นั่นเอง เราทุกคนก็ไปอบอุ่นร่างกายในสนามเหมือนเดิมนะหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีการรักษาความปลอดภัยก็เข้ามาบอกผมว่าผมคิดว่าคุณควรจะเข้ามาในห้องแต่งตัวหน่อยนะถังน้ำเหมือนจะเต็มแล้ว โดยตอนที่เราเข้าไปถังน้ำถูกแทนที่ด้วยถังขยะแล้วเราเดินเข้าไปดูกระเบื้องบนเพดานทันใดนั้นแผ่นกระเบื้องแผ่นหนึ่งก็หลุดออกมา ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะผมขี้กระจายไปทุกทั่วทุกหนแห่งนะเจ้านายเพิ่งจะออกจากห้องไปมันเลอะเสื้อสูทเสื้อผ้าผนังมันเลอะไปทุกๆที่โดยทางดิมิท่าเบอร์บาตอฟจะต้องโมโหที่รองเท้าของเขาติดอยู่ในขี้นานลึกเกือบสามนิ้วเลยนะฮะคุณไม่สามารถรักษาอะไรไว้ได้เลยทุกอย่างต้องถูกทิ้งหมดรองเท้าสูทสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือเข้าไปเก็บนาฬิกาและเครื่องประดับที่อยู่ในถุงเท้าและรองเท้าของนักเตะเท่านั้น ตอนนั้นก็เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วและเราต้องลงเล่นในอีกประมาณ สิบห้านาฬิกาเสื้อแข่งของเรานั้นเปื้อนไปด้วยอุจจาระพวกเขาต้องเลื่อนเวลาแข่งขันออกไปเกือบครึ่งชั่วโมง โดยนักเตะทุกคนต่างก็พูดกันว่าเฮ้ยจะไม่ลงเล่นในสภาพแบบนี้นะ อย่างไรก็ตามนะผมยังโชคดีหน่อยที่อัลเบิร์ตมอร์แกนเตรียมชุดแข่งสำรองเอาไว้พวกเขาจึงสามารถลงแข่งตามโปรแกรมได้ในวันนั้น นี่ก็เป็นการพูดถึงศึกขี้นะครับผมที่ทางแมนยูเจอมาในห้องแต่งตัวนะฮะก็ดีนะผมที่มีชุดสำรองนะฮะไม่อย่างนั้นคุณต้องใส่เสื้อที่แบบเปื้อนขี้ลงเล่นอย่างแน่นอนผมว่างานนี้คงจะฮาน่าดูเหมือนกันครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ